สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังนะครับเมื่อวานที่หน้าสโมสรทบก็วุ่นวายครับก่อนหน้านี้ตอนเช้าเนี่ยทางกลุ่มกปปส.ก็ตั้งขบวนกันครับโดยแกนนำคุณชุมพลจุลสายคุณพุทธพงศ์ปุณกัน เริ่มตั้งขบวนที่เวทีราชประสงค์แล้วก็บอกว่าจะไปปิดล้อม DSI เหมือนสับขาหลอกประมาณนั้นก็รวมมวลชนและเคลื่อนทับกัน พอไปถึงจริงๆปรากฏไปหยุดอยู่ที่หน้าสโมสรทหารบก ไม่ได้ไป DSI เป็นการปล่อยข่าวลวง และขณะเดียวกันก็มีกลุ่มสมทบคือทางคุณอิสระสมชัย คุณคมสันทองสิริเลขาธิการสรส.จากทางลาดพร้าวไปสมทบ ปิดประตูหน้าทางเข้าออกที่สโมสรทหารบกเพราะมีข่าวว่านายกรัฐมนตรีครม.มาใช้ที่นี่ประชุมฮะ กองทัพกปปส.หลายส่วนมาเติม และเพิ่มจำนวนมวลชนมากยิ่งขึ้น บรรยากาศก็เริ่มตึงๆกันเนี่ยครับ ตามรายงานระบุว่าครม.ก็ประชุมอยู่ด้านในฝั่งทหารเองเนี่ยมีการจัดเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้กับนายกกรณีฉุกเฉินจะต้องหนี ก็ต้องมีคอปเตอร์เมื่อวานทหารกับตำรวจเนี่ยระดมพลกันประมาณ4กองร้อยตั้งแถวป้องกันไว้ มีการเอาโซ่คล้องกุญแจล็อกประตูกลัวกลุ่มกปปส.จะบุกเข้าไปเนี่ยนะครับก็มีการเจรจากันตอนเที่ยงก็นั่งกินข้าวนะครับนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกบางส่วนก็บอกเนี่ยพักกินข้าวก่อนและเดี๋ยว จะระดมกันต่อตอนแรกเนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมมองว่าจะกลับ ปรากฏมีข่าวมาทำนองว่า คุณเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออยู่ในนี้ แล้วยังไม่กลับ ผู้ชุมนุมบอกงั้นชุมนุมต่อกดดันนะ และจะมีการหารือกับกกต.ด้วยว่าเรื่องเลื่อนเลือกตั้งหรือไม่เลื่อน มันก็เลยเริ่มตึงขึ้นมาอีก มีความพยายามจะเจรจาแกนนำก็ลงไปเจรจากับทางทหาร ว่าจะเอายังไงกันฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตัดโซ่เปิดล็อกประตู และมีการให้กาดตั้งแถว3ชั้นขยับเดินหน้าเข้าสโมสรทหารบกทีละ39 39ผู้ชุมนุมกาดกปปส.ก็ระหว่างเนี่ยฮะเผชิญหน้ากันเนี่ยไปพบชายต้องสงสัย2คนอยู่ฝั่งตรงข้าม เลยเข้าไปขอค้นตัวคือคนหนึ่งอยู่บนสะพานลอยคนหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามขอไปตรวจปรากฏว่าชายต้องสงสัยไม่ยอมไม่ค้นมีเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้ง แล้วก็วิ่งไล่จับกันหลังจากนั้นก็เนี่ยครับมีคนบาดเจ็บ ถูกกระสุนปืนจากการยิงมาเนี่ย1คนเป็นกลุ่มกปปส.นะครับกระสุนเนี่ยไปโดนกางเกงบังเอิญมีไฟแช็กป้องกันพอดีเหมือนในหนังเลยนะฮะแต่คนที่ยิงปืนเนี่ยโดนกลุ่มผู้ชุมนุมซ้อมซะน่วมเลยนะฮะทั้งกระทืบทั้งถีบ ซี่โครงหักไป2ซี่ กะโหลกร้าวซี่โครงที่8กับ9หักนะครับมีบรรยากาศเมื่อวานนะฮะ
ผมขอความกรุณานะ
ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้พี่น้องล็อกมันไว้
เดี๋ยวพี่น้องโดนยิง ไม่เป็นไร อย่าอยู่ในความสงบครับ
ทุกคนอยู่ในนี้อย่าออกไป อย่าออกไป อย่าออกไปพี่น้องอย่าออกไป
พี่น้อง
ล็อกมันไว้
เรามีการของเราไปเท่านั้นพี่น้องที่
พี่น้องครับ
เรามีรถพยาบาล
มีคนที่กำลังโทรศัพท์อยู่ตรงนั้น
ไม่เป็นไรครับ
ตรงสะพานลอย
แต่ตื่นเลยครับ
พี่น้อง
อย่า
ไม่ต้องไป
อยู่ในความสงบ
พี่น้องครับไอ้คนโทรศัพท์นั่นใคร
ความสงบ การเราดูแลคนเจ็บ
พี่น้องขึ้นไปบนสะพานลอยดูไอ้คนถือโทรศัพท์นั้นเป็นใคร
เห็นหรือยังครับนี่ใช่ไหมเฉลิมอยู่บำรุงที่มึงอยากเห็น มึงส่งคนมาทำร้ายทำได้เอามานี่ห้ามทำร้ายเขาหยุดห้ามทำร้ายเขา
พอแล้วพี่น้องอย่าทำร้าย
พอแล้ว
พี่น้องหยุดพี่น้องหยุดพี่น้องอย่าไปทำอะไรเขาพี่น้องหยุดอย่าไปทำอะไรเขาล็อกมันไว้ในรถอย่างเดียว
ทุกคนนิ่ง
พี่น้องถอยออกมา
ดูนี่ว่ามี
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องถอยออกมา
พี่น้องไม่ขวางกันได้ไหม
พี่น้อง
ไม่เอามาไอ้เหลือง มึงต้องรับผิดชอบ ท่านผู้การ ท่านรอง ท่านเห็นใจพวกผมไหม
ออกมาถอยออกมานี่คือคำสั่ง ถอยออกมา
เนี่ยครับ คือผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปตรวจค้นไปพบรถฮอนด้าสีขาวทะเบียนสจร387กรุงเทพมหานคร จอดทิ้งอยู่บริเวณโรงเรียนอนุบาลปานตา พบใต้เบาะมีเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างหมายเลข35ระบุชื่อวินเขตบางซื่อหน้าเซเว่นบางซ่อน พร้อมวิทยุสื่อสารมีเขียนข้อความด้วยปากกาเมจิว่าดาบติ มีกุญแจมือประแจและพบกล้องบันทึกวิดีโอขนาดเล็ก ติดอยู่ที่ไฟหน้ารถยังพบจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงทะเบียนอสว115กรุงเทพมหานครอีกคันหนึ่งนะครับก็พบแมกกาซีนกระสุนปืน11 มม. ตรวจไปตรวจมาปรากฏว่าคนที่ชักปืนยิงและโดนผู้ชุมนุม ก็คือดาบตำรวจคงเพชรเพชรกันหาเป็นตำรวจฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบสังกัดบกน.2 ฮะ ทางฝั่งบชน.ก็อธิบายครับบอกว่าคือเขาส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสอดแนมไปสืบสวนหาข่าว ปรากฏผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาขอตรวจค้นจะรุมทำร้ายก็เลยชักปืนยิงป้องกันตัว เลยบาดเจ็บถูกลุมประชาทัณฑ์ไปแต่กลุ่มผู้ชุมนุมอธิบายครับบอกว่าคุณมาสังเกตการคุณพกปืนมาด้วยเหรอ เขาก็บอกแล้วว่าเวลามาชุมนุมต้องระวังไม่มีอาวุธนี่เข้ามาเขาระแวงตำรวจอยู่แล้วว่าจะแฝงตัวเข้ามาเดี๋ยวมาปาระเบิดหรือเปล่า มายิงใส่เขาหรือเปล่า นี่ขอค้นตัวไม่ยอมให้ค้นพอค้นเจออ้าวมีปืนยิงใส่เขาอีก เลยทนไม่ไหวฮะ เมื่อวานก็เลยเหยียบกันเนี่ยฮะก็อาการค่อนข้างเยอะนะครับสาหัสซี่โครงหักไป2ซี่ รวมถึง สมองเนี่ยกระทบกระเทือนมีกระโหลกร้าวด้วยนะครับมีรอยฟกช้ำเนี่ยหลายจุด เมื่อวานทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ขึ้นเวทีบอกว่ารัฐบาลส่งมือปืนไปยิงประชาชนกลางวันแสกๆอีกคนถูกยิงที่ขาขวาแต่ไปถูกไฟแช็กที่พกมาเลยปลอดภัย แล้วยังวิ่งไล่จับคนร้ายได้คาหนังคาเขาหลักฐานก็พบว่าเป็นแมกกาซีนมีลูกปืน 11 มม.อยู่ภายในเต็มแม็ก แต่ปืนหายไประเบิดปิงปอง4ลูกวิทยุสื่อสารกุญแจมือที่สำคัญเนี่ยคนร้ายเป็นตำรวจถูกจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ไม่ใช่มือที่3แน่นอนเป็นมือของรัฐส่งเข้ามาป่วน นี่จับได้ชัดๆรัฐบาลต้องตอบคำถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับนี่คือหลักฐานที่เขาโชว์มาเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความตึงเครียดขึ้นมาให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนกัน ตามรายงานระบุว่ามีผู้ชาย2คนคนหนึ่งหนีไปอีกคนหนึ่งก็คือเนี่ยครับโดนลุมเหยียบจนกระทั่งบาดเจ็บก็ส่งโรงพยาบาลคนละที่กันนะฮะนี่เป็นจุดหนึ่งที่เกิดวิกฤตขึ้นมาทางฝั่งกบสก็บอกว่าที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอะไรขึ้นไม่ใช่มือที่สามหรอกมือฝั่งรัฐบาลนั่นแหละมือฝั่งรัฐนั่นแหละเป็นคนทำ หลักฐานวันนี้คาหนังคาเขาคือตำรวจเป็นคนทำเข้ามาจะมาอ้างว่าสอดแนมแล้วคุณพกปืนมาทำไมเนี่ยครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขากำลังหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอยู่เมื่อวานก็เอาหลักฐานส่งให้ทหารเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของกกต.เมื่อวานรัฐบาลก็คุยกับกกต.นะครับนายกรัฐมนตรีคุยกับทาง กกต.มีอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ก็ประชุมกันเป็นชั่วโมงนะฮะแถลงข่าวตอนเย็นประมาณ5 โมงมีอาจารย์พงเทพเทพกาญจนารองนายกกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.แถลงร่วมกันนายกไม่ได้แถลง คือทางคุณพงเทพก็อธิบายครับบอกว่าตอนแรกก็ดูแล้วมีคนเสนอบอกจะเลื่อนเลือกตั้งแต่ถ้าเลื่อนไปแล้วเนี่ยคำถามคือปัญหามันหมดไหมมันก็ไม่หมด ก็ไม่มีอะไรประกันว่าเลื่อนไปแล้วทุกอย่างจะยุติและเกรงจะมีปัญหาเสียหายเพิ่มเติม แล้วก็กังวลใจครับว่าเลื่อนไปแล้วนายกจะโดนเช็คบินตามหลังไหมเพราะไม่มีกฎหมายรองรับฉะนั้นไม่เลื่อนดีกว่านี่เหตุผลที่อธิบายอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็บอกครับบอกว่า ก็นำเสนอปัญหาให้ฝั่งรัฐบาลทราบว่าถ้าเดินหน้าเลือกตั้ง2 กุมภาเนี่ย กรรมการประจำหน่วยหลายคนลาออกไม่มีคนทำงานถูกผู้ชุมนุมกดดันบางหน่วยไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ที่สำคัญคือบัตรเลือกตั้งหลายจังหวัดภาคใต้เนี่ยยังอยู่ที่ไปรษณีย์เลยอย่างที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองชุมพรก็มี หาดใหญ่ก็มีมันเดินทางไปที่หน่วยไม่ได้ จะจัดการเลือกตั้งจัดการบัตรกันได้ยังไงก็เป็นปัญหาซึ่งรัฐบาลก็รับรองบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปช่วยดูแล ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็ดีนะครับอำนวยความสะดวกนะก็ทางกกต.บอกห่วงว่ามันจะแรง26ก็แรง2 กุมภาพันธ์มันจะแรงกว่านี้ก็ตกลงกันว่าถ้าเกิดจุดไหนแรงสั่งปิดยุติได้นะและปิดแล้วเปิดไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องประกาศรายชื่อสสบัญชีรายชื่อไม่ได้อาจจะค้างไป6 เดือนครึ่งปีเลยนะฮะมีเสียงเมื่อวานนะฮะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มาพบกับท่านนายกรัฐมนตรีและกกต.เนี่ยก็ได้มาหารือเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง ทางกกต.เสนอว่าการจัดการเลือกตั้งตามกำหนดนะครับอาจจะมีปัญหาหลายประการ ในขณะที่รัฐบาลเห็นว่าการเลือกตั้งออกไป ไม่ได้แก้ปัญหาหรือทำให้ปัญหาหมดไป และเกรงว่าจะมีปัญหาและเสียหายยิ่งกว่า การประเมินสถานการณ์ของกกต.และรัฐบาลเนี่ยยังแตกต่างกันอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับจึงต้องจัดการเลือกตั้งตามกำหนดในพระราชกฤษฎีกา คือวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ต่อไป โดยกกต.จะดำเนินการจัดการเลือกตั้งภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรง ทั้งนี้รัฐบาลจะสนับสนุนการทำงานของกกต.อย่างเต็มที่ อันนี้ก็คือหลังที่จะได้สรุปหารือกันมาพอสมควรนะครับ ก็ได้เห็นพ้องกันว่าเราสรุปผลการประชุมเป็นอย่างนี้ครับ
6 ที่ผ่านมาครับว่ามีกระบวนการในการ ขัดขวางการไปใช้สิทธิของประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นการทำความผิดกฎหมายนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็เป็นห่วงครับว่าในวันเลือกตั้งจริงอาจจะเกิดการ ขัดขวางเกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มคนที่สนับสนุนการเลือกตั้งและกลุ่มคนที่คัดค้านการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามนะครับแนวทางปฏิบัติที่เห็นตรงกันระหว่างรัฐบาลกับกรรมการการเลือกตั้งก็คือว่าเราจะยึดกฎหมายเป็นหลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับไม่ต้องการให้การเลือกตั้งคราวนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีความรุนแรงนะครับ ส่วนประเด็นการปิดหน่วยต่างๆนั้นนะครับ เราขออนุญาตชี้แจงให้เห็นตรงกันว่าเนื่องจากมีข้อจำกัดว่า เมื่อพื้นที่ใดที่มีปัญหาเหตุการณ์ที่ไม่สงบ ผู้อำนวยการหน่วยสามารถสั่งการให้มีการปิดการลงคะแนนในพื้นที่นั้นได้นะครับเมื่อปิดแล้วนะครับไม่สามารถเปิดใหม่ได้ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่สงบลงอะไรก็ตามอันนี้เป็นข้อจำกัดทางกฎหมายที่เกิดขึ้น
เนี่ยครับทีนี้พอหลังจากตัดสินใจเดินหน้า2 กุมภาพันธ์นี้ครับหลายฝ่ายก็ออกมาพูดครับบอกว่าหลังจาก2 กุมภาพันธ์ยุ่งแน่นอนฮะน่าจะมีการฟ้องร้องกันอุตลุดทั้งฝั่งพรรคเล็กที่สมัครไม่ได้ก็จะฟ้องว่าไม่เป็นธรรมเพราะเขาเลือกตั้งไม่ได้แล้วพอเลือกตั้งไปแล้วสมมติมีการประกาศผลคะแนนภาคอีสานภาคเหนือที่เป็นสสระบบเขต แล้วเกิดพรรค A พรรค B มีคะแนนนำมันมีผลทางจิตวิทยาทำให้ผู้สมัครพรรค A B ที่คะแนนนำเนี่ยและไปสมัครภาคใต้ซึ่งยังไม่ได้เลือกเนี่ยมีความได้เปรียบในแง่ของกระแส พรรคเล็กๆที่เข้าแข่งขันก็จะร้องบอกอย่างนี้มันไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตมันชี้นำกันมาล่วงหน้า มันก็จะเกิดการร้องว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ อย่าไม่พอนะครับมีประเด็นตามมาอีกว่าการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องทำในครั้งเดียว แต่นี่ทำหลายครั้งคือเลือกตั้งใหญ่ครั้งหนึ่งบางเขตเลือกไม่ได้ไปจัดเลือกทีหลังเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ได้ไปจัดท้ายเดือนกุมภาพันธ์ก็บอกนี่ไม่ใช่ครั้งเดียว เกิดความไม่เท่ากันเกิดลักลั่นไม่สุจริตเที่ยงธรรมร้องการเลือกตั้งเป็นโมฆะอีก ยังไม่พอนะครับไหนจะมีปัญหาเรื่องตอนไปกาบัตร เข้าได้หรือเปล่าหรือกาเสร็จนับคะแนนนับได้ไหม ถึงเวลาจะนับคะแนนเขาต้องประกาศตามหน่วยยกขึ้นมาเนี่ยมันยกได้ไหม จะยุ่งวุ่นวายตามมาไหมครับทางประชาธิปัตย์ก็บอกว่าหนังตัวอย่างเห็นแล้ว26เดี๋ยวหนังจริง2 กุมภาพันธ์จะยุ่งวันนี้ฮะยังไม่แน่ใจว่าเลือกตั้งไปแล้วมีผลหรือเปล่าเขาจะไปร้องการเลือกตั้งเป็นโมฆะได้ที่สุดแล้วเลือกไปแล้วไม่ได้อะไรไหม เนี่ยครับเดี๋ยวรอดูว่าเป็นไงหลัง2 กุมภาพันธ์นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวานคุณผู้ชม ทางอีกกลุ่มหนึ่งครับที่โรงแรมเดอะสุโกศลนะครับห้อง กมลมาศเนี่ย มีกลุ่มประชาชนนักวิชาการหลายค่ายเลยนะครับไปรวมตัวกันมีอดีตข้าราชการภาคธุรกิจ ผู้นำชุมชนท้องถิ่นศิลปินดารานักแสดงรวมกันประมาณ190 คนมีอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลคุณปราโมทไม้กลัดคุณวัฒน์พงษ์ไพบูลย์มีคุณต่อตระกูลยมนักคนใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยฮะเมื่อวานรวมพลังกันก็บอกจะต้องเดินหน้าปฏิรูปประเทศใน5ประเด็นเช่นระบบการปกครองโครงสร้างตำรวจเรื่องคอร์รัปชัน แล้วก็ไม่สนใจว่าเลือกตั้งล่วงหน้าหรือไม่เลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งต้องปฏิรูปแล้วไม่เอาระบอบทักษิณ อาจารย์ธีรยุทธ์บอกครับบอกว่า เคารพทั้งฝ่ายจุดเทียนทั้งฝ่ายกปปส.และทุกฝ่ายแต่ระบอบทักษิณต้องไม่เอามีเสียงอาจารย์ธีรยุทธ์นะฮะ
เคารพทั้งสองฝ่ายนี่อันส่วนตัวนะฮะเคารพทั้งฝ่าย มองลึกๆออกมาจุดเทียนเนี่ยผมก็ชอบ ผมไม่ได้รู้สึกมีความรู้สึกอาจจะแบบถ้าพวกที่อินมากๆกับขบวนมหาประชาชนอาจจะเฉยๆหรืออาจจะหมั่นไส้นะ ผมชอบ เพราะว่า ผมว่าระยะยาวดีท่านแสดงความรัก ไปใช้ใจแบบนี้ต่อไปท่านรับผิดชอบด้วยนะเวลาโกงเนี่ยบอกต่อเวลาโกงเวลาใช้นั้นไม่ชอบท่านช่วยรับผิดชอบด้วยนะทางฝั่งนี้ผมก็เห็นใจ พอเขาสู้มาตั้งแต่นิรโทษกรรมใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆก็ไม่มีเหตุไม่อะไรนะอยู่ดีๆก็อยากจะมาปฏิรูปกับเขานะฮะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ผมขอพูดอย่างนี้กันผมเป็นมิตรกับทุกกลุ่มยกเว้นกลุ่มเดียวคือระบอบทักษิณ ไม่ขอเป็นมิตรด้วยจริงๆนะฮะขออนุญาตไม่ขอเป็นมิตรด้วย จะวิจารณ์จะโจมตีจะอะไรนะครับท่านพูดได้เลยแต่ว่าทุกกลุ่มผมพร้อมร่วมมือด้วยหมดเพราะผมรู้สึกว่าทุกท่านมีสิทธิ์เหมือนกันหมด แต่ผมคิดว่าระบอบทักษิณไม่มีสิทธิ์ละ นะฮะ พูดจริงตอนนี้ก็คือว่า อะไรถ้าเจอกันส่วนตัวเนี่ย ให้ผมทำผิดกฎหมายแรงๆผมก็ทำนะกับทักษิณ นี่ขนาดไม่ได้ใส่เสื้อกั๊ก
นี่ครับนี่คืออาจารย์ธีรยุทธ์นะครับเมื่อวานหลายฝ่ายก็บอกว่า ระบบอะไรรับได้แต่ไม่เอาระบอบทักษิณวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ